สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีกุม ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดวิทยาทานต่างๆ ไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณนั้นจะดีจะร้ายอย่างไรนะคะ ในเดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หรือว่าจะมีข้อคิดแนวทางแก้ไขอย่างไรนะคะ เราก็ลองมาดูเป็นแนวทางกันนะคะ เรามาดูภาพไพ่ซิคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณได้สี่ไม้เท้ากงล้อหนึ่งเหรียญ สเต็งสองไม้เท้าหกดาบ พระราชาถือไม้เท้าหกไม้เท้า เดอะสตาร์แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณได้หกถ้วยนะคะ มองจากภาพไพ่ของคุณ ในเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณโดยรวมทั่วไปเลย ชาวราศีกุม แทบจะไม่มีไพ่เสียเลย คือไม่มีเลยอ่ะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย ไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ เดือนนี้เป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆ ได้ภาพไพ่ดีทุกใบ เป็นความรักที่ดีเลิศประเสริฐศรีเลยล่ะ เดือนนี้ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ แทบจะไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องพูดเลยนะคะ ความรักของคุณนะ ในเดือนนี้มีกงล้อขึ้น แล้วก็ในตำแหน่งตัวตนของคุณนะสี่ไม้เท้าอ่ะ มีการเฉลิมฉลอง มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น มีอะไรที่ทำให้ปลื้มปิติเกี่ยวกับความรักของคุณน่ะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ มีแต่สิ่งดีๆอ่ะ มีเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลย เป็นอะไรที่แฮปปี้อ่ะ จะบอกให้ เนี่ยให้ดูไพ่เลย กงล้อ ได้สี่ไม้เท้า แล้วก็ได้เดอะสตาร์ มีความหวัง การรอคอยหรือว่าโอกาสใดๆเนี่ยคือ คุ้มค่าแห่งการรอคอยประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยอ่ะ ในเดือนนี้ เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยนะ ความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นไปในทางที่ดีทุกๆอย่างเลยอ่ะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่มีครอบครัว เป็นความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญ เป็นการเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักและก็ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม บางคนนะมีความรักทางไกลต่างชาติหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนหรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีโอกาสเดินทางมาหากัน มีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทสนมซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเป้าหมายแผนการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีความสมหวังและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนสำหรับบางคนนะรอคอยคนรักเก่าในเดือนนี้มีโอกาส return นะคะ เพราะว่าคุณได้ ไพ่กงล้อแล้วก็หกถ้วยอ่ะ มีโอกาสที่จะมีการ return ลมพัดหวนกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีการปรับความเข้าใจคิดใหม่ทำใหม่ก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นคง เพราะว่าคุณได้หกไม้เท้าด้วย เป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยอ่ะ คือคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการเลยนะในเดือนนี้ แล้วก็เดือนนี้มีความน่ายินดีอย่างยิ่ง ชาวราศีกุมคุณได้รับชัยชนะเกี่ยวกับความรักเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะในเดือนนี้ ลักษณะธาตุไฟธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนู หรือไม่ก็คนทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรืออยู่ห่างไกลกันหรือคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเคยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะคนรักเก่ารีเทิร์น คนทางไกลหรือไม่ก็มีรักต่างวัยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าเป็นอะไรที่ happy แม่หมอก็ยินดีด้วยนะคะไม่มีอะไรที่จะต้องพูดมากเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีอะไรที่ ที่ไม่ดีอ่ะมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ อันนี้เราก็ไปดูกันซิสำหรับคนที่ มีเป็นคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่แต่ยังอยู่ในสถานะโสดนะคะไปไปมาๆก็ได้แล้วก็คนมีคู่มีครอบครัว คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่สาม เราก็มาดูกันซิเจาะลึกทั้งตัวตนความคิดความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ว่าความรักนั้นจะเป็นเช่นไรเราก็มาดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยก็หาดูใจกันอยู่ว่าในช่วงนี้เป็นเช่นไรในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะคนโสดที่มีคนคุยได้หนึ่งไม้เท้า ตัวตนของคนโสดช่วงนี้คุณมีความเบิกบานเป็นการเริ่มต้นความรักที่สวยงามมากๆเลย เห็นลักษณะภาพไพ่แล้วเป็นอะไรที่หวานแหววนะคะ เป็นดอกไม้ที่เจริญเติบโตแล้วก็มีแต่สีชมพูตอนนี้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูนะคะเกี่ยวกับความรักของคุณ ส่วน ตัวตนของคนรักของคุณได้เด็กถือถ้วย ตัวตนของคนรักคุณมีความจริงใจไม่มีพิษมีภัยกับใครการกระทำคำพูดล้วนออกมาจากใจไม่เสแสร้งความรักมีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้รักษาคำพูดแล้วก็ยึดมั่นคำสัญญาเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรคุณได้ The Fool ความคิดความรู้สึกของคุณจิตใจคุณ happy แบบสุดๆสนุกสนานสุขสำราญมองโลกในแง่ดีทำจิตใจให้มีชีวิตชีวาละล้าละล้าแล้วก็ชีวิตของคุณนั้นมีสีสันเติมเต็มอยู่เสมอนะคะ แล้วความคิดความรู้สึกของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไรเขากลับได้ห้าไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณจิตใจเขามีแต่ความสับสนวุ่นวายความคิดความรู้สึกเขาค่อนข้างว้าวุ่นนะคะตอนนี้ จิตใจของเขาค่อนยากค่อนข้างย่ำแย่นะแสดงว่าเขาต้องมีปัญหาอะไรในชีวิตนะคะ เป็นอะไรที่แตกต่างจากคุณทำไมคุณไม่สนใจปัญหาของเขาเลย ยังไงก็ลองสอบถามถามไถ่หรือว่าแสดงความห่วงใยซึ่งกันและกันด้วยนะคะว่าเขากำลังมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจากคุณหรือไม่อย่างไรนะคะ ส่วน ความสัมพันธ์ของคุณได้เดอะซันตะวันยิ้มแฉ่ง ดูสิมีความสุขมากมายทุกอย่างตัวตนจิตใจความสัมพันธ์ของคุณมีแต่ดีกับดีอ่ะคุณกำลังมีความสุขและก็พอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไรได้ห้าดาบ ความสัมพันธ์คนรักคุณเขาต้องโดดเดี่ยวและก็เดียวดายถูกทอดทิ้งภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะปัญหาก็แยะมีแต่ความวุ่นวายจนทำให้เขาไม่มีเวลาเลย เพราะว่าในตำแหน่งจิตใจของเขานั้น ก็ได้ห้าไม้เท้าตำแหน่งความสัมพันธ์ก็ได้ห้าดาบแสดงว่าเขาต้องมีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะยังไงคุณก็พยายามที่จะแสดงออกซึ่งความรู้สึกหรือว่าแสดงความน้ำแสดงความมีน้ำใจให้เขาได้รับรู้ว่าคุณยังเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่เสมอนะคะ เพราะว่ามองจากภาพไพ่นะ ไม่ว่าตัวตนจิตใจของคุณความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณแล้วก็คนรักอ่ะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ เหมือนกับว่าชีวิตคุณและก็คนรักใช้ใช้ชีวิตคนละขั้วเลยนะ อีกคนมีความสุขสุดโต่งแต่อีกคนจมอยู่กับกองทุกข์อาจจะส่งผลกระทบต่อความ ความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ ยังไงก็พยายามพูดให้กำลังใจกันในทุกๆวันอย่าได้ทิ้งกันในวันที่อีกคนลำบากนะคะยังไงก็พยายามที่จะเอาใจใส่เขาแสดงความมีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ ก็ขอให้มีความรักที่ดีๆนะคะยังไงก็ ความแตกต่างก็อย่าให้มาเป็นปัญหาในภายหลังนะคะพยายามที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็พยายามทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะอย่าทิ้งกันในวันที่อีกคนลำบากนะคะ ถ้ามีทุกข์ก็ต้องร่วมทุกข์ถ้ามีสุขก็ต้องร่วมสุขกันไปนะคะอย่าทิ้งกันต้องจับมือแล้วก็ร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้วชีวิตของคุณความรักของคุณนั้นจะราบรื่นในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนมีคู่ล่ะเป็นเช่นไร คนมีคู่จะดีจะร้ายอย่างไรเราก็มาดูกันซิในตำแหน่งตัวตนของคนมีคู่ได้ The Empress ตัวตนของคนมีคู่มีความสุขแบบ perfect มาก ได้ไพ่ตัวตนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีวาจากิริยามารยาทเพียบพร้อมและบางคนเหมือนกับว่าอยากจะมีลูกและพร้อมที่จะ มีลูกหรือบางคนอาจจะตั้งครรภ์อยู่ก็ได้เหมือนคุณและ คนรักต้องการมีลูก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะภาพไพ่ใบนี้เป็นอะไรที่สุขสดชื่นแล้วก็มีความสุขสมบูรณ์พอสมควรนะคะ ส่วนตัวตนของคู่ของคุณได้หนึ่งเหรียญไพ่พื้นฐานก็ได้หนึ่งเหรียญ ตัวตนของคู่คุณ มีความรักเป็นหนึ่งเดียวเหนียวแน่นไม่หวั่นไหวง่ายๆมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้กับครอบครัวได้เป็นที่พึ่ง ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความคิดความรู้สึกของคุณล่ะเป็นเช่นไรคุณได้เจ็ดถ้วย ความคิดความรู้สึกของคุณ จิตใจของคุณมีความฝันจินตนาการอยากทำโน่นทำนี่ร่วมกับคู่ของคุณ ความรู้สึกของคุณรับรู้ได้ว่าทุกอย่างที่คุณคิดจะต้องได้ผลลัพธ์ไปในทิศทางที่ดี ส่วนความคิดความรู้สึกของ คู่ของคุณได้แปดไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของคู่คุณ ก็เช่นเดียวกับคุณนะคะ มีเป้าหมายเดียวกัน คล้ายๆว่าคุณและคู่มีเป้าหมายมีโครงการมีแผนการที่ต้องการทำร่วมกันนะคะ เช่นสำหรับบางคนนะ ต้องการซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ ทำทุน ลงทุนทำธุรกิจ ลงทุนทำธุรกิจ ขยับขยายความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัว ก็ถือว่าเป็นการดีนะคะ เป็นการขยับขยายความมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัว ให้มีให้อยู่ดีมีสุขในวันข้างหน้านะคะ ความคิดของคุณและก็คู่นั้นเป็นอะไรที่ balance กันมาก ทุกอย่างทำด้วยใจไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณได้ The Lover ความสัมพันธ์ของคุณมีความรักที่ดี มีความเข้าใจเอาใจใส่ คอยปลอบโยน มีแต่ความโรแมนติก เหมือนคนกำลัง in love ใหม่ๆเลยนะ ดูจากภาพไพ่นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคู่ของคุณได้ The Emperor ความสัมพันธ์ของคู่คุณแน่นอนต่างคนต่างเป็นคู่ที่ดี ก็เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เขาก็สามารถเป็นผู้นำชีวิต และก็ให้การสนับสนุน และก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณร่วมทุกข์ร่วมสุขก้าวไปด้วยกัน เป็นอะไรที่ดูดีสวยหรูมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ มือที่สามถ้าคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปนะคะ ขอให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นอย่าได้คิดมากนะคะสำหรับกรณีพิเศษมือที่สามนะคะ ตัวตนของแฟนคุณได้เด็กถือไม้เท้า ตัวตนของแฟนคุณ เหมือนกับว่าเขาเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของความรัก ลักษณะเขาขาดความรักขาดความอบอุ่น เขาต้องการกำลังใจมากๆนะในขณะนี้ ส่วนตัวตนของคู่กรณีมือที่สามได้ห้าไม้เท้า ตัวตนของคู่กรณีมือที่สามมีความขัดแย้ง มีปัญหาเข้ามาในตัวตนของเขา มีความวุ่นวายคล้ายๆว่าความรักยังไม่ลงตัว ความรักยังหลักลอย หาความแน่นอนยังไม่ได้ในขณะนี้ แสดงว่าต้องมีปัญหานะ เกี่ยวกับความขัดแย้งในตัวตนของเขา อาจจะ ความคิดทัศนคติหรือการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันระหว่างแฟนคุณกับ คู่กรณีมือที่สามนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณเป็นเช่นไรได้แฮงแมนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณนั้นห้อยหัวต่องแต่งจิตใจเขามีแต่ความทุกข์ความคิดความรู้สึกของเขาต้องใช้ความพยายามอดทนอดกลั้นอย่างสูงสุดเหมือนกับว่าเขามีเรื่องทำให้เขาเครียดมากเลยในขณะนี้ ส่วนความคิดความรู้สึกของคู่กรณีมือที่สามได้สเต็งไพ่พื้นฐานก็ได้สเต็งนะคะความคิดความรู้สึกของคู่กรณีมือที่สามจิตใจเขาก็ต้องใช้ความพยายามอดทนด้วยความเข้มแข็ง เช่นเดียวกันคล้ายๆว่าเขาก็ต้องอดทนอดกลั้นแต่เพียงแค่ว่าเขานั้นมีสติมากกว่าแฟนคุณนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของแฟนคุณได้หนึ่งไม้เท้า ความสัมพันธ์ของแฟนคุณ เขาต้องการเริ่มต้นที่ดีและมีความงอกงามเจริญเติบโตในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วความสัมพันธ์ของคู่กรณีของคุณมือที่สามเป็นเช่นไรเขาได้แปดถ้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมเขานั้นต้องการปลีกตัวออกมาและก้าวต่อไปคล้ายๆว่าเขามีความน้อยใจเสียใจอยากทิ้งความเศร้าโศกไว้เบื้องหลังต้องการเดินออกมาทำใจสักระยะต้องการเว้นระยะห่างอย่างห่วงห่วงเพราะว่าในภาพไพ่คล้ายๆเขาเขายอมที่จะทิ้งแสงสีความสดใสเอาไว้เบื้องหลังแล้วก็เดินก้าวมา เหมือนเดินก้าวออกมาทบทวนบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ ต้องการที่จะอยู่กับตัวเองสักระยะ อันนี้แม่หมอก็มีไพ่สามใบนะคะ ให้การแนะนำสำหรับคนที่มีความทุกข์เกี่ยวกับความรักมีปัญหาความรักแล้วก็อกหักผิดหวังเสียใจยังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจยอมรับใหม่ๆนะคะเผื่อจะมีข้อคิดดีๆบ้างนะคะก็สามารถ ดูแล้วก็ลองฟังดูว่า จะได้ข้อคิดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ภาพไพ่ใบแรกสังเกตดูนะคะเหมือนกับคนจะออกประตูแต่ก็ออกไม่ได้นะคะเหมือนครึ่งๆกลางๆนั่นก็หมายความว่าความรักของคุณสำหรับบางคนนะคล้ายๆว่าเริ่มต้นมาดีแต่ปลายร้าย ความรักก็เลยกลายขึ้นขึ้นลงลงครึ่งครึ่งกลางๆบางคนเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวไปเดี๋ยวโผล่ผุบผุบโผล่สำหรับความรักสำหรับบางคนนะแล้วก็บางคนอาจจะติดต่อทางด้านโลกออนไลน์ก็คล้ายๆเดี๋ยวก็ on เดี๋ยวก็ off เดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวก็หาย ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะความรักของคุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ก็ลองสังเกตภาพไพ่สิ คล้ายๆว่าคุณรอแล้วรออีกรอไปเถอะสำหรับบางคนนะ ชะเง้อแล้วชะเง้ออีกเมื่อไหร่นะคนรักของคุณจะติดต่อมาหรือว่าจะมาหา คุณก็เป็นห่วง แต่ก็คล้ายๆว่าความรักของคุณนั้นก็เป็นเพียงแค่ คุณคนเดียวที่คิดแต่คนรักของคุณนั้นก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่หรือว่าคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า ก็ทำให้คุณนั้น มีความสุขที่ไม่สุดน่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นความทุกข์มากกว่าแล้วก็ไม่มีความสบายใจเลยดังนั้นภาพไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่า อะไรที่มันเป็นทุกข์ ก็ขอให้ปล่อยลงให้มันเบาบางลง ถ้าคนที่เขาใช่สำหรับชีวิตคุณ ยังไงเขาก็ต้องใช่ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ต่อให้คุณไขว่คว้ายังไง ก็คงไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะภาพไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่าคุณคิดได้ทำได้รอได้ แต่ยังไงก็ต้องพยายามทำใจตัวเองด้วย คล้ายๆว่าเราต้องทำใจเผื่อใจไว้เจ็บสักห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ปกป้องป้องกันดูแลตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้หัวใจตัวเองนั้นบอบช้ำไปมากกว่านี้นะคะ สำหรับบางคนรอคนรักรอแล้วรออีก รอด้วยความหวังแล้วก็ต้องการมีกำลังใจนะคะ รอจนถอดใจก็ว่าได้สำหรับบางคนนะคะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ยังไงก็เผื่อใจเอาไว้สำหรับตัวเองสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะให้เขามารักคุณคุณก็ต้องรู้จักรักตัวก่อนรักตัวเองก่อนอันดับแรกนะคะ คุณค่าของคุณนั้นอยู่ที่คุณจะต้องเคารพตัวเองก่อน ส่วน ภาพไพ่ใบนี้สำหรับบางคนนะคะที่ต้องการ return แน่นอนมีโอกาสแน่นอนภาพไพ่พื้นฐานคุณก็มีโอกาสกงล้อก็หกถ้วยแล้วเนี่ยเป็นภาพไพ่ที่คล้ายๆว่ายังตัดกันไม่ขาดยังวนเวียนวนเวียน ยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันอย่างแน่นอน ยังไงสักวันก็ต้องหมุนเวียนหรือไม่ก็ต้องมีวัฏจักรชีวิตที่ต้อง วนเวียนมาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะภาพไพ่ใบนี้ ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ยังไงก็ยังหนีกันไม่พ้นนะคะ ยังมีบุญมีกุศลร่วมกันมานะคะ ส่วนภาพไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าแน่นอน คนที่คุณรักหรือว่ารอคอย มีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทสนมแล้วก็เป็นคู่กันนะคะสำหรับบางคนที่เปิดใจได้แล้วยอมปล่อยวางได้แล้วยอมรับสิ่งใหม่ๆหรือว่าสิ่งดีๆเข้ากับตัวเองมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจและเขาคนนั้นก็เป็นคนที่ดีมากๆสำหรับคุณด้วยนะคะ เป็นคนที่ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นสวรรค์ที่ส่งมาให้คุณเลยนะคะสำหรับบางคนคนโสดหรือว่าคนที่กำลังคบหาดูใจหรือว่าคนกำลังรอคอยใครสักคนที่ใช่สำหรับคุณ ถือว่าฟ้ามีตา สวรรค์ได้คัดสรรคนที่ดีที่ใช่ที่สุดให้กับชีวิตคุณแล้วนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ ให้สำหรับทุกๆคนเลยนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะนี่ประตูเปิดออกแล้วแล้วก็มีแสงสว่าง เหมือนกับว่าคุณแล้วก็คนที่คุณรักหรือว่ารอคอยอ่ะจะได้อยู่คู่กันเคียงคู่กันตลอดไปนะคะ ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ใช้ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเท่านั้นนะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ